สนับสนุนโดย นึกถึงน้ำปลาร้า นึกถึงมิตรไม้ มาแล้วจ้าซิงเกิลใหม่ของหมอลำซิ่งหนุ่มเออนุชาราศีชื่อเพลงว่าขู่หลู เนื้อหาจะเป็นอะไรแบบไหนนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีครับแฟนๆข่าวลูกทุ่งทุกท่านครับผมเออนุชาราศีลายไทยเรคคอร์ดครับวันนี้ผมก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับมาฝากให้แฟนๆได้รับชมรับฟังกันกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าคู่ลูความหมายของคู่ลูก็ประมาณออกแนวทะเล้นทะเล้นนิดนึงครับมันเป็นวัตถุบางอย่างอย่าไปหยอกอย่าไปแย่มันนะเดี๋ยวมันจะทำอันตรายให้กับคุณได้นะครับ ผลงานการประพันธ์ของอาจารย์โชคชัยศิลาลักษณ์ครับและก็เรียบเรียงดนตรีโดยอาจารย์วิทย์เด็กบ้านนอกฝากแฟนๆติดตามรับชมรับฟังได้ทาง YouTube ลายไทย Official Channel ขอบคุณทุกท่านครับผม
กินลิ้นขลันขลันขลักแหลว่าแต่มีหู คุณลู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 มันคือวัตถุบางอย่างคุณลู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 มันคือวัตถุบางอย่างลูบได้คลำได้แต่อย่าบีบเด้อนางมันแข็งแต่บอบบางมันซื้อ คุณลู
โอ้โห นี่ถ้าได้ฟังแบบสดๆ ชิดขอบเวทีแล้วก็คงมันม่วนน่าดู ว้าว ขาแดนสายหมอลำซิ่งไม่ควรพลาดเลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย